สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ ช่วงนี้ก็มีคุณครูหลายท่านนะครับ ได้ทักมาสอบถามนะครับ inbox เข้ามาในผ่านทางช่องทางเพจ Facebook นะครับแฟนเพจนั่นเอง เกี่ยวกับระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง ใช้ Google Form ในการสร้างนะครับ แล้วก็มี 2 แบบคือสร้างแล้วเก็บเป็น PDF เอาไว้ที่ทางโรงเรียนนี่แหละ ในเมลที่เราสร้างนะครับ อีกอันนึงก็คือนอกจากจะเก็บไว้แล้วก็ส่งสำเนาเข้าไปยังผู้สมัครนะครับ สามารถดูใบสมัครได้ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ <laughs> ไม่ได้มีอย่างอื่น นี้ผมเคยทำไปแล้วเนาะ อันนี้น่าจะ 2 ปีที่แล้ว นะครับ มันก็อาจจะมีหลายขั้นตอนบางขั้นตอนที่หลายท่านยังไม่เข้าใจก็เลยสอบถามมา เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์นะครับ แชร์สำเนาตัวนี้นะครับ ไว้ให้พวกเรา ที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปปรับแก้ไขเอานะครับ อย่างเช่นใบสมัครเนี้ยต้องการแบบไหนท่านก็ไปปรับให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงกับของโรงเรียนของท่าน แต่ว่าที่สำคัญก็คือนะครับ ข้อความนะครับ ข้อความใดที่ท่านเอาลงไว้ในใบสมัครเนี่ยนะครับ สังเกตว่า ผมจะมีข้อความนะครับ แล้วผมจะเว้นว่างไว้แล้วก็มาใส่เนี่ย ไอ้ปีกกาเปิดปิดตัวเนี้ยเป็นการดึงข้อมูลมาจากคำถามที่อยู่ในฟอร์มนะครับคำถามที่อยู่ในฟอร์ม นะครับฉันต้องให้มันตรงกันนะครับ จะเอามาใส่ก็ต้องไปมีคำถามไปสร้างคำถามเพิ่มในฟอร์มด้วยถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ในตัวนี้นะครับแม่แบบผมจะมี 1 2 3 2 คืออะไร ดูก่อนสิ <laughs> นะครับ หน้าที่2นะครับ หน้าที่ 3 แล้วก็หน้าที่4นะทั้งหมด4สไลด์นะครับ4สไลด์นะ มีภาพด้วยนะ ผมสร้างภาพไว้ครับ เป็นภาพที่ผมเก็บ อันนี้น่าจะอยู่ตรงกลางมั้ง เนี่ยนะครับ ผมเก็บข้อมูลภาพด้วยด้านล่างนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านไม่เอาท่านก็ลบออกนะภาพที่ผมเก็บก็คือ ภาพถ่ายนักเรียนนี่ก็เก็บอยู่แล้วในใบสมัคร ภาพถ่ายบัตรประชาชน ภาพถ่ายเอกสารผลการเรียน แล้วก็สลิปค่าสมัครนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เมื่อท่านสำเนาไปแล้วนะครับสำเนาไปแล้วเนี่ย ให้เอาไปจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผมอยากให้เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่อยู่สร้างโฟลเดอร์ในไดรฟ์ของฉันเลย อย่าไปซ้อนมากนักนะครับ อย่าไปซ้อนมากนัก เดี๋ยว มันจะหาข้อมูลกันไม่เจอนะครับเอาไว้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับท่านจะได้มาน่าจะประมาณ3อัน 3 อันก่อนนะครับ เบื้องต้น จากนั้นนะครับท่านเข้าไปที่ฟอร์มเนี่ยนะครับต้องคลิกฟอร์มขึ้นมานะครับ ไปที่การตอบกลับนะครับ ไปที่การตอบกลับ นะครับ มันอาจจะให้ท่านคลิกกู้คืนโฟลเดอร์นี้ท่านก็คลิกไปนะครับ ท่านก็คลิกไป ย้ำนะครับ ให้ทำตามขั้นตอน ให้ทำตามขั้นตอนให้ ครบถ้วนนะครับ เพราะหลายท่านท่านรีท่านดูไม่ครบท่านรีกดข้ามกดข้าม แล้วท่านก็เจอปัญหา เพราะไม่ได้ทำตามทุกขั้นตอนนะครับ ผมก็ไม่ได้สะดวกที่จะตอบให้ทุกครั้งเนาะเอาเป็นว่าท่านไหนสะดวกท่านไหนโชคดีก็จะได้รับคำตอบนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปคลิกดูในชีตตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนท่าน Copy ใหม่มันอาจจะให้กดสร้าง นะครับ ก็สร้างไปนะครับ เมื่อกี้ผมลบออกนะครับนี่ มันก็จะมีสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นที่อยู่อีเมล นะครับผม เอาที่อยู่อีเมลมาด้วยนะครับ มาอย่างตัวนี้โอเค นะเพราะว่าที่อยู่อีเมลมันจะถูกใช้นะครับ เอามายังไงที่อยู่อีเมลตรงนี้นะครับ ไปที่ฟอร์ม ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ตรงนี้ครับรวบรวมที่อยู่อีเมลนะครับ การป้อนข้อมูลของผู้ตอบไม่ต้องสร้างคำถามเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างให้เราตรงนี้ จะต้องกรอกก่อนที่จะเริ่มนะฉะนั้นคนที่จะสมัครสอบผ่านเรียนออนไลน์แล้วส่งอีเมลท่านก็ต้องมีอีเมล คนที่สมัครสอบก็ต้องมีอีเมล ที่จะใช้ในการสมัครไม่งั้นมันจะส่งข้อมูลกลับไปให้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับ นี่ก็ต้องไปย้ำกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน มาดูโค้ดครับ โค้ดของเรานะครับ ต้องมีอยู่2ส่วนนะครับ นั่นก็คือ ส่วนของ library นะครับ ซึ่งก็ยังใช้ของท่านอาจารย์ดรัณภพยิ้มแย้มนะครับ ซึ่งพี่อภิวัฒน์เป็นคนแนะนำให้ผมใช้ตัวนี้เนาะแต่ก็ให้เครดิตทั้งสองท่านนะครับ เพราะว่าอย่างโค้ดคำสั่งเนี้ยก็ปรึกษาร่วมกันกับพี่อภิวัฒน์จนกว่าจะได้โปรเจกต์นี้มานะครับอ่ะเอาละไปเพิ่ม library ก่อน อันนี้เป็นรหัส library นะครับ ก็ให้คัดลอกไป คัดลอกไปแล้วไปเปิดชีตตัวนี้มา <coughs> ขออภัยครับ ไปที่ส่วนขยายไปที่ Apps Script นะครับ ไปที่ Apps Script จากนั้น มันจะสร้างโปรเจกต์ใหม่มาให้เรานะครับ ยังไม่ต้องสนใจโค้ดคำสั่งอื่นนะครับ ไปเพิ่ม library มาก่อนก็ได้ตัวนี้นะครับ วางลงไปค้นหา นะครับ มันก็จะขึ้นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้มาเวอร์ชัน79 แล้วนะครับ จากเริ่มใช้ตอนนั้นนะสัก 4 3 4 4 4 5ประมาณนี้ นะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ดรัณภพอีกครั้งหนึ่งเนาะ กดเพิ่ม นะ library ตัวนี้ก็จะมี PDF Service เพิ่มขึ้นมา โอเค จากนั้นค่อยมาคัดลอกครับ มาคัดลอก โค้ดนี้นะครับ คัดลอกแล้วก็ไปวางนะครับ ลบตัวนี้ทิ้งก่อน ลบก่อน แล้วก็วางลงไปนะครับ วางไปแล้วก็ตั้งชื่อผมจะตั้งชื่อ apply แล้วกัน apply to mail โอเค เปลี่ยนชื่อถ้าจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ตามสะดวกผมก็กดเซฟครั้งหนึ่ง ว่าการสูญหาย และทีนี้นะครับ สิ่งที่ต้องไปแก้ไขในตรงนี้ก็คือนี่ครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ sheet ID เอามาจากไหนนะครับ นี่ sheet ID เอามาจากหลังตัวนี้ครับ นี่มันจะเป็น spreadsheet slash d แล้วก็ slash นี่ครับ เลข1เนี่ย ตัวนี้เริ่มต้นครับ ลากมาเรื่อยๆ จนถึงหน้า slash ตรงหน้า edit นะครับเนี่ยอย่าไปเอา slash มาด้วยนะครับ ท่านจะ copy หรือคลิก หรือ Ctrl C ก็ได้แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็เอามาวาง นี่ครับ อันแรกนะ sheet ID ลบ x ออกก่อน วางลงไป อันที่2นะครับ เป็นสไลด์นะครับ สไลด์ สไลด์คือแม่แบบไฟล์แม่แบบตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันครับ หลัง d slash นี่ครับ ท่านก็ลากมาหน้า edit เหมือนกัน นี่คือรหัส ID นะครับ กับรหัสสไลด์รหัส ID ของสไลด์ของชีตอะไรเนี้ยจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ลบทิ้ง ก็วางลงไปนะครับ ต่อไปครับ PDF folder ไฟล์ที่แปลงเป็น PDF แล้วจะให้มันจัดเก็บในไหน ไม่ใช่ในนี้นะครับ ในนี้จะเป็นที่เก็บภาพที่เกิดจากการกรอกข้อมูลฟอร์มเข้าไป เราก็สร้างเพิ่มมาครับ โฟลเดอร์ใหม่ PDF ผมใช้คำว่า PDF เฉยๆก็ได้นะครับ พอดีผมอยากใส่ตัวนี้เฉย to mail ให้เข้าใจตนเองว่าโฟลเดอร์ผมเยอะนะครับ พอสร้างนี้เสร็จแล้วครับ ไปด้านบนตัวนี้นะครับ คลิกลงมาแล้วก็กดแชร์ แชร์ครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เอาตามนี้นะครับ ทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็เสร็จสิ้นท่านอย่าห่วงนะครับ ถ้าท่านห่วงคนอื่นก็จะ อ่านไม่ได้ คนที่เขาจะเข้าสมัครเขาก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้กดเสร็จสิ้น นะครับ เมื่อกดเสร็จสิ้นปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูป คนเนาะนะครับ ตัวนี้ลองคลิกมาทีหนึ่ง ก็ดูก็ได้ โอเค <coughs> เสร็จจากตรงนี้แล้ว นะครับ ครบหรือยัง ไปดูนี้ครั้งหนึ่งครับ ไปตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้ครบถ้วนนะครับ ผมเปลี่ยนจาก PDF เป็น PDF to mail ผมก็ต้องแก้ไขให้ตรง นะครับ ตรงเนาะ สไลด์ตัวนี้ครับ sheet ID การตอบฟอร์ม1มาดูซินี่ครับ เอามาจากตรงนี้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคไม่ต้องแก้ ถ้าในเป็นคำอื่นก็ต้องแก้ให้ตรงนะครับ ต่อไปนะครับนี่รูปจะเอารูป ให้เอารูปอะไรบ้างนะครับในฟอร์มของผมมันจะมีอยู่หลายรูปฉะนั้นผมก็จะอนุญาตเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้อย่างเช่นตัวแรกก็คือ ภาพนักเรียนโอเคภาพถ่ายนักเรียน ผมจะ Copy ไปเลยลากคุม Copy ไปเลยนะครับ ใช้กี่ภาพท่านก็ต้อง ผมขอสำเนานะครับ เพราะว่าผมกด single quote ไม่ค่อยได้นะครับก็เพิ่มไปให้ครบนะครับมีอะไรอีกภาพถ่ายบัตรประชาชนนี่คือนะครับตัวที่จะอนุญาตให้ว่าเราจะใช้ภาพอะไรบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอสำเนาไปเลยกันผมใช้อยู่4ภาพ ตัวนี้2แล้วนะครับ3 4ตัวท้ายไม่มีปิดโอเค เดี๋ยวไปคัดลอกนี้มาให้หมดนะครับ คัดลอกมาปุ๊บ นี่ครับถ่ายผลการเรียน แล้วก็ นี่ครับสลิปโอนเงินค่าสมัครอะไรเงี้ยนะครับก็ ใส่ไป ไม่มีอะไรก็ตัดออกนะครับ file name จะให้ไฟล์ชื่อว่าอะไรนะครับ file name จะให้ไฟล์ชื่อว่าอะไรนะครับก็เป็นชื่อนักเรียนเนาะ ใช่ไหมครับปกติก็จะเป็นชื่อนักเรียนตรงนี้ใช้คำว่าชื่อนามสกุล นะครับผมก็คัดลอกมาเลย <coughs> ต้องแก้ไขให้ตรงกับที่เราตั้งนะครับเราตั้งว่าไงก็ตามนั้นเอาละทีนี้เป็นตัวสำคัญแล้วครับ อีเมล get range ครับ get range นะครับตัวเนี้ยไฟล์อีเมลนะครับไฟล์อีเมล จะ ดึงที่อยู่อีเมลมาจากคอลัมน์ที่เท่าไหร่ นะคอลัมน์ที่เท่าไหร่ นะครับซึ่งคอลัมน์ที่เก็บอีเมลของเราก็คือคอลัมน์ B หรือว่าคอลัมน์ที่2ฉะนั้นช่องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น นี่ละเป็นเลข2แทนนะครับ เลข2ส่วนช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่จะส่งไฟล์ไปซึ่งไฟล์ PDF จะถูกสร้าง สุดท้ายหลังจากคำถามเราเลยเนาะ ก็คือช่องนี้นะครับ ช่องนี้ AF มันช่องไหนล่ะ Z ภาษาอังกฤษมี 26 ตัวนับเลยเพื่อความชัวร์27 28 29 30 31 32โอเค ให้นับอย่างนี้เลยนะครับ32นะครับ ส่วนตัวนี้นี่แหละครับปกติลำดับของโฟลเดอร์มันจะอยู่ซ้อนประมาณที่5นะครับถ้าท่านซ้อนไปก็จะลึกกว่านี้ฉะนั้นเพื่อให้ความชัวร์ตามนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นข้อความนะครับที่จะแจ้งเนาะแจ้งการผลการรับสมัคร ไปที่เมลโอเคผมกด save อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับโอ้ยังสินิดนึงนะครับเซฟเสร็จแล้ว trigger ก่อนนะครับ trigger คือสั่งให้มันทำงานทุกครั้งที่กดสมัครเนาะไปที่ trigger นะครับไปที่ trigger เพิ่ม trigger นะครับฟังก์ชันนี้นะครับ เมื่อเปิดเมื่อส่งฟอร์มแก้ไขเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับแจ้งเตือนทันที บันทึก ไม่ทันยังไงท่านก็กดหยุดค่อยๆดูตามทำตามทีนี้ก็ได้นะครับเลือกอีเมลนะครับ ฮัลโหล มาหรือเปล่า รอดูครับไม่มาก็สร้างใหม่ <laughs> นี่ครับโอเคอ่ะเรียบร้อย นะครับน่าจะมา แล้วเดี๋ยวตรวจทานอีกทีนึงเนาะนะครับมี image column file name โอเค ไฟล์ คอลัมน์ที่จะดึงส่งอีเมลนะครับคอลัมน์ที่จะดึงไฟล์ PDF ไปลำดับไฟล์ อ่ะ โอเค ตามนี้นะครับก็น่าจะเรียบร้อย <laughs> ไปลองกดสมัครดูกันนะครับ ผมจะทดสอบการสมัครดู สมัครเข้าเรียนโครงการ ขออนุญาตทดสอบนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3นะครับ ตัวนี้พอดีตัวฟอร์มผมตั้งค่าไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่ครบ13มันก็จะแจ้งงั้นต้องกรอกให้ครบ13หลักโอเค ประมาณนี้นะครับ สมชายสมัครม.1 อายุ13 ปีก็น่าจะพ.ศ. 2554 ประมาณนี้นะครับพ.ศ.แก้ไขได้นะครับถ้าลองไล่นับหลังดูถ้าจะเผื่อเยอะเผื่อน้อยก็แล้วแต่นะครับเพิ่มได้ในฟอร์มเนาะ ขอใส่มั่วๆเดี๋ยวเราก่อนเนาะ ทดสอบ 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 นายสมมุติโอเค จ้าง นายสมมุติ จ้าง ชั้นป.6 โรงเรียน สมมติวิทยาโอเค นะครับตัวนี้จะสังเกตว่าตำบลผมใส่เลข1ตามหลังนะอย่าแปลกใจนะเพราะว่ามันมีคำถามที่เหมือนกันแล้วเราต้องดึงไปใช้มันจะงงครับว่าเป็นตำบลไหน ตัวนี้นะครับก็เลยต้องใช้เป็นแบบนี้นะครับขอให้เข้าใจเนาะ จะไม่งงกันหรอก นายอำนาจแล้วกัน จุดจุดจุด เบอร์โทรเหมือนกันครับถ้าไม่ครบ10หลักมันก็จะฟ้องนะครับโอเค ภาพถ่ายนักเรียนภาพถ่ายนักเรียน ผมขอเอาข้อมูลสมมุติทั้งหมดเลยนะครับ จะอัปโหลดไฟล์ ฉะนั้นนะครับก็อาจจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าก่อนจะสมัครเนี่ยนะครับผู้ที่สมัครท่านจะต้องไปเตรียมอะไรไว้ก่อนบ้างนะครับอย่างเช่นภาพถ่าย เนาะภาพถ่ายของนักเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ภาพถ่ายบัตรประชาชนนะครับให้เขาเตรียม ให้เรียบร้อยก่อน ขอสมมุติเป็นนี้แล้วกัน ครับผลการเรียนนะครับ แต่ละไฟล์ผมก็ตั้งคร่าวๆไว้ตามประเภทเนาะเอกสารอย่างเงี้ยนะผมก็ใส่ ก็จะหน้ายาวนะครับ เอกสารก็หน้ายาว สลิปโอนเงิน อยู่ไหนเนาะสลิปโอนเงิน <laughs> อะไรใส่สลิปโอนเงินซะหน่อยแทนภาพสลิป หายากซะด้วย <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้อ่ะผมขอสมมุติสักภาพใดภาพหนึ่งแล้วกันภาพนี้แล้วกัน เนาะเป็นภาพแทนภาพสลิปโอนเงินอ่ะไม่เป็นไรจากนั้นอ้าวไม่เห็นมีที่ กดเมลเลยนะครับเนี่ยครับ มันจะเก็บให้เราแล้วถ้าเกิดว่าเราบันทึกใช้ตลอดแต่ถ้าเราไม่ใช้นะครับอย่างเช่นผมจะ สลับไปใช้บัญชีอื่นนะครับ ขอใช้สักบัญชีหนึ่งแล้วกัน ให้กรอกข้อมูลใหม่ไหมล่ะนี่ หวังว่าคงไม่ได้กรอกข้อมูลใหม่ โอเค อ๋อแบบฟอร์มนี่ครับ ต้องไปดูนิดนึงนะครับ แบบฟอร์มเราได้ตั้งค่าไว้หรือเปล่านี่ครับพอเราเปิดค่าเก็บอีเมลปุ๊บนี่ครับ เนี่ยมันจะมานี้เลยงั้นเราก็ปิดด้วยนะครับถ้าไม่ปิดคนที่ไม่ได้ใช้เมลองค์กรเดียวกับเราก็จะไม่สามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะครับ เอาใหม่เนาะผมขอ สลับบัญชีใหม่ครั้งหนึ่ง จะได้เห็นครับว่ามันส่งเข้าเมลจริงๆ โอเค โอเค นะครับ เอาอันนึงไปก่อนนะครับ เอานี้ไปก่อน เดี๋ยวขอส่งนี้ไปก่อน อันที่หนึ่งนะครับ จะได้เห็น อ้าว มีถามตัวนี้ด้วย <laughs> ต้องถามตัวนี้ด้วย มันถามแล้วครับ นี่ ขอส่งไปอีเมลที่บอกผมแจ้งอีกเมื่อกี้แล้วกัน นี่ครับ อีเมล PPW แล้วกัน ดูซิว่ามันจะไปหรือเปล่า นะครับ อันไหนไม่ได้กรอกมันก็จะกลับมาให้ถามให้เรากรอกก่อนเนาะ นะครับ กดส่งแล้วสิ่งที่เราตามไปดูคือ 1 ดูว่ามันเรียบร้อยก่อน 2ครับ เราไปดูที่ชีต ชีตมานะครับ ชีตข้อมูลมานะครับ ไฟล์ PDF ขึ้นมายัง เดี๋ยวรอไฟล์ PDF กำลังน่าจะกำลังดำเนินการ นะครับ ไฟล์ PDF ตัวนี้ไม่ขึ้น โอเค ข้อมูลอื่นขึ้นหมดนะครับ ไฟล์รูปภาพอะไรหมด เดี๋ยวไปดูใน pdftomail มาไหม สมชายใจดีตรงนี้ขึ้นแล้ว แสดงว่า นี่ก็น่าจะขึ้นแล้วนี่ครับ PDF URL ขึ้นแล้ว ต่อไปคืออีเมล เดี๋ยวไปดูในอีเมลหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ที่ เราแจ้งให้เขาส่งไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นอีเมลตัวนี้ นะครับ ไปเช็คเลยที่เมล นะครับว่าเข้าไปหรือเปล่า ถ้าเข้าก็เรียบร้อยนะครับ สามารถ นี่ครับแล้วนี่ก็จะขึ้นว่านี่งานวิชาการโรงเรียนอะไรก็ว่าไป แจ้งผลการสมัคร นี่ครับ ไฟล์ คลิกดูสิ นี่เป็นไฟล์ที่เราสมัคร เมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แบบส่งเมลอะไรมาให้ก็ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์แก่คุณครูด้วยนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการนำไปประยุกต์ใช้ต่างๆ ก็ตามสะดวกนะครับ ถ้าสงสัยอะไรผมพอช่วยได้ก็แจ้งมาได้นะครับ ตามเวลาว่างที่มีนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ